ข้าพเจ้าเป็นคนบาปนะคะ ไม่คิดว่าพระเจ้าจะแสนดีขนาดนี้ สัปดาห์ที่แล้วบอกว่าให้เชิญแม่มาข้าพเจ้าพูดในใจว่าไม่มีเพราะว่า คุณแม่จริงๆที่ให้กำเนิดรับเชื่อแล้วนะคะ รับเชื่อเดือนมีนาเสียชีวิตเดือนตุลา เชื่อขอบคุณค่ะ เชื่อได้เจ็ด เจ็ดเดือนแล้วก็ทำพิธีทางศาสนาคริสต์เรียบร้อยนะคะข้าพเจ้าก็บอกว่าข้าพเจ้าไม่มี แล้วก็มีเสียงฟ้องในหัวใจของข้าพเจ้าว่า ยังมีคนหนึ่งที่เลี้ยงดูเจ้ามาไม่ใช่เหรอ ผมบีบหัวใจข้าพเจ้ามากเลย ข้าพเจ้าคิดลบนะคะ แล้วก็ คิดเองเออเอง แล้วข้าพเจ้าก็ตัดสินใจ โทรศัพท์ไป เสียงที่ได้ยินอบอุ่นมากเหมือนเสียงที่เขารอคอยเราอยู่แล้ว เราก็โทรบอกว่า แม่ก็มาวันนี้นะคะคือเป็นน้องสาวแท้ๆของคุณแม่ค่ะไม่แต่งงานแล้วก็เลี้ยงดูข้าพเจ้ามาตั้งแต่แรกคลอด เลี้ยงดูป้อนข้าวป้อนน้ำ ค่าเทอมค่าบ้านค่ารถแล้วก็ ค่านมของเด็กๆไม่เรียกว่าแม่ได้ยังไงใช่ไหมคะ พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่แสนดีค่ะคืน พระเจ้าเป็น เป็นพระเจ้าแห่งการอวยพรแห่งการคืนดี แพทไม่คิดว่าแพทจะได้รับสิ่งนี้พี่น้องรู้ไหมคะเมื่ออีกไม่กี่วันก็ถึงวันเกิดแพท ชีวิตแพทตั้งแต่รู้จักพระเจ้าไม่เคยขาดสิ่งดีใดๆแล้วแพทไม่คิดว่าปีนี้พระเจ้าจะให้ของขวัญแพทเร็วขนาดนี้ พระเจ้าให้คุณแม่ที่น่ารักกับแพท แพทมีเป้าหมายในชีวิตนะคะ แพทก็อยากจะ อยากได้ยินคำนี้เราพอใจเจ้ามาก แล้วข้าพเจ้าจะไปถึงตรงนั้นได้ยังไงถ้าข้าพเจ้าไม่ทำพระบัญญัติให้มันครบหนึ่งในพระบัญญัติของพระเจ้าคือดูแลบิดามารดา ทั้งชีวิตข้าพเจ้าเหลืออยู่คนเดียวขอบคุณพระเจ้า แล้วเราก็นัดกันวันนี้ข้าพเจ้าก็ยอมรับว่าหวั่นไหวว่าจะใช่ไหมแต่ว่าคุณแม่ก็มาจริงๆคุณแม่แต่งตัวสวยมากค่ะสวยจน ข้าพเจ้าก็ตื้นตันข้าพเจ้าแค่บอกว่า มาแม่ทำเองทุกอย่างเลยค่ะแม่สวยมาก แล้ว แม่ก็มาบอกว่าไม่สบายปวดหลัง เหมือนมาพูดคล้ายๆกับว่า จะไปหาหมอนะแล้วจะไม่กลับมาอยู่บ้านแล้วจะไปอยู่บ้านเหมือนคล้ายๆกับเป็นที่ที่ดูแลผู้ป่วยนะคะ ถ้าใครฟังอาจจะดูเศร้าแต่ข้าพเจ้ากลับดีใจเพราะนี่เป็นโอกาสข้าพเจ้าจะได้ฉกฉวยที่จะได้ดูแลและตอบแทนพระคุณ แม่ของข้าพเจ้าข้าพเจ้าดีใจมากผู้หญิงคนนี้คอยเลี้ยงดูข้าพเจ้ามาตั้งแต่ยังเล็กค่ะ อบรมสั่งสอนทุกอย่าง ที่พูดข้างบนเมื่อกี้แม่คนนี้ตื่นตีสี่กับข้าวเพียบพร้อมทุกอย่างแม่คอยดูแลทุกอย่าง ไม่ดุไม่ตีค่ะ แม่เป็นแม่ที่น่ารัก คุณแม่แท้ๆข้าพเจ้าก็เป็นแม่ที่น่ารักและเป็นผู้หญิงที่ฉลาดทางการเงินและสั่งสอนข้าพเจ้าว่าห้ามเป็นหนี้บัตรเครดิตข้าพเจ้าไม่มีบัตรเครดิตนะคะ แล้ว ชีวิตข้าพเจ้าจะมันจะจบแค่นี้ไม่ได้ค่ะ ข้าพเจ้าไม่สามารถละเลยสิ่งนี้ได้ข้าพเจ้าขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะอยากให้ทุกคนปรบมือให้คุณแม่ทุกคนที่นี่ค่ะ ค่ะ ทันทีที่ข้าพเจ้ารู้ว่าจะได้ขึ้นเป็นคำพยานข้าพเจ้ารู้สึกว่าข้าพเจ้าไม่ได้คู่ควรเลยข้าพเจ้าเป็นเพียงคนบาปเท่านั้นข้าพเจ้าเล็กน้อยมากเมื่อเทียบกับคุณแม่และหลายคนที่นี่และผู้หญิงทุกคนที่นี่ค่ะ อีกท่านหนึ่ง แม่ที่ให้กำเนิดแม่ที่คอยเลี้ยงดูก็ให้แล้ว ยังมีอีกท่านหนึ่งแม่ที่ให้เลี้ยงดูฝ่ายจิตวิญญาณของข้าพเจ้า ถ้าไม่มีผู้หญิงคนนี้ครอบครัวเราก็ซัดเซพเนจรนะคะสัปดาห์นี้เราก็ต้องคิดว่าจะไปเที่ยวที่ไหนเพื่อเราจะไปคริสตจักรนั่นทีคริสตจักรนี้ที จนมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เก็บเกี่ยวดวงวิญญาณข้าพเจ้า แพทย์รักอาจารย์ฝนนะ ตบมือให้แม่ฝ่ายวิญญาณของข้าพเจ้าดิค่ะแล้วทุกคนด้วยนะคะ ค่ะ อาจารย์ศิรัตน์สุขเสาววิมลเป็นผู้ขัดเกลาข้าพเจ้าเก็บเกี่ยวดวงวิญญาณข้าพเจ้าข้าพเจ้ารอดหนึ่งคนใช่ไหมคะลูกๆข้าพเจ้าก็มาคุณแม่ข้าพเจ้าก็มาสามีข้าพเจ้าก็มา ข้าพเจ้ามีความหวังใจว่าพี่น้องชลบุรีและชาวภาคตะวันออกก็จะได้รับเช่นกันค่ะ และ สุดท้ายนี้ก็ ไม่เอ่ยถึงก็ไม่ได้ ถ้า พวกเราคนที่มาประกาศกับเราคนแรกในชีวิตก็คือสามีข้าพเจ้าไม่งั้นพวกเราคงไม่มายืนอยู่ตรงนี้ ขอบคุณคุณตุลเมธีภัทรวิทยารันสามีของข้าพเจ้าด้วยค่ะขอบคุณ
ก็สวัสดีค่ะพี่น้องคริสตจักรสายธารพระพรทุกๆท่านนะคะก็ ก่อนอื่นเลย คือโมต้องขอบคุณพระเจ้าค่ะแล้วก็ขอบคุณคริสตจักรที่ให้โอกาสน้องมาพูดถึงคุณแม่ของโมในวันแม่วันนี้นะคะ มาขอบคุณพระเจ้าค่ะขอบคุณสำหรับแม่ทุกๆอย่างค่ะที่คอย ให้กำลังใจค่ะ ทุกๆเรื่อง แม้ว่าครอบครัวเราไม่ได้สมบูรณ์เหมือนครอบครัวคนอื่นเขาอะค่ะ แม่เป็น แม่ก็ได้ใช้วิธีตามแบบพระคัมภีร์ค่ะในการเลี้ยงลูก ถึงแม้คือ แต่แมวกับน้องไม่เคยคิดว่า ตัวเองเป็นเด็กกำพร้าค่ะ พอมอเชื่อตลอดว่าในหัวใจของแมวกับน้องสาวนั้นคือแม่เติมเต็มเติมเต็มหัวใจให้ตลอด เมื่อห้าปีที่แล้วอะค่ะคุณแม่ก็ได้ประสบปัญหาเรื่องธุรกิจอะค่ะ ซึ่ง แล้วเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเรามาก สำหรับครอบครัวเรา แต่อย่างหนึ่งคือเมาเมากับน้องสาวนี่ ไม่เคยแทบจะจากกันกับแม่เลย บางครั้งคืออยู่ที่บ้านใจแทบสลายอะค่ะก็คือปกติเราสามแม่ลูกไม่เคยทิ้งกันเลยไปไหนก็ไปกันสามคนแม่ลูกตลอด แต่สิ่งหนึ่งที่แมวกับน้องเชื่อตลอดว่า ถึงแม้แม่จะไปอยู่ที่ไหนในโลกใบนี้ค่ะสิ่งหนึ่งคือที่แม่ไม่เคยทิ้งคือพระเจ้าอะค่ะ และสิ่งที่แมวกับน้องคือคิดคือ นั่นก็เป็นจริงสิ่งที่เมากับน้องคิดทุกอย่างคือเป็นจริงทุกอย่างคือเมาได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมแม่ที่กรุงเทพแล้วก็ ถึงแม้เราคือได้ ไม่ได้ไปไหนเลยก็ตามค่ะไม่เคยได้ไปเที่ยวไหนเลยแต่สิ่งหนึ่งคือที่เราต้องต้องเข้าคือโบสถ์อะค่ะ แม้ว่าเราจะเดินทางไปไหนแม้ว่าจะไม่ใช่โบสถ์ที่ที่เราแบบเป็นสมาชิกเขาแต่คือขอให้เราให้เข้าโบสถ์อะค่ะขอให้เราได้รับใช้พระเจ้า แล้วมอก็เชื่ออย่างหนึ่งว่าพระเจ้าจะยกแม่ขึ้นนะคะ แล้ว การที่เราได้มาโบสถ์ไฟที่นี่คือได้เห็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตของแม่ เยอะมากขึ้นพระเจ้ายกแม่มาก จากที่ตอนแรกๆที่มากรุงเทพคือโอนมื้อกินมื้ออะค่ะ มีเงินใช้ไม่ถึงพันด้วยซ้ำ ใช้แค่สัปดาห์วันละร้อยอะค่ะ แต่หมอเชื่อ ว่าพระเจ้าจะอวยพรชีวิตครอบครัวเราตลอด จน โมโมคิดตลอดกับน้องว่า ยังไงคือชีวิตถ้ามาอยู่ที่นี่แล้วอะขอให้รับใช้พระเจ้าอย่างสุด อย่างสุดความสามารถ จนมาวันหนึ่งก็ แม่จนมาวันหนึ่งพระเจ้าให้แม่กลับมาเริ่มธุรกิจอีกครั้งอะค่ะ และธุรกิจนี้ ก็เป็นยิ่งใหญ่กว่าเดิม มองเห็นถึงการที่พระเจ้ายกแม่ขึ้นนะคะ จากการจากการที่แม่สัตย์ซื่อในการรับใช้ สุดท้ายนี้นะคะ เมาอยากจะบอกกับแม่ว่า เมาขอบคุณที่แม่เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งครู เป็นทั้ง พ่อให้ เป็นทุกๆอย่าง ที่ไม่เคย ทิ้งกันเลยและเมาขอบคุณนะคะที่คอยสนับสนุน คอย support แมวกับน้องสาวมาตลอด แล้วไม่เคยคิดที่จะให้แม่ผิดหวังอะค่ะ แล้วไม่เคยทำให้แม่เสียใจทีหลัง ก็ ขอบคุณมากค่ะ
พี่น้องคะปรบมือดังๆให้กับน้องแมวนะคะ แล้วก็คุณแม่ชูนะคะ คุณแม่ชูนะคะ